พัฒน์ค่ะ เชิญค่ะ
เราเกิดมาพร้อมกับสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันและธรรมชาติที่แตกต่างกันถูกต้องไหมคะ แต่สิ่งที่เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยคือ ทุกคนในที่นี้และทุกคนที่ดูอยู่ไม่สามารถอยู่ดูจนถึงวันที่สิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาตินั้นสูญสิ้นไปได้ 100% ถูกต้องไหมคะ คำถามคือเราจะยังอยากมี สิ่งแวดล้อมหรือว่าธรรมชาติเราอยากอยู่ใน สิ่งแวดล้อมแบบไหนกันคะและที่สำคัญค่ะเราอยากให้ครอบครัวเราคนที่เรารักหรือลูกหลานของเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหนคะนุ้ยเชื่อว่าภูเขาที่ใหญ่ล้วนมาจากก้อนหินเล็กๆหลายๆก้อนค่ะเช่นเดียวกันค่ะการรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องยากและไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเราเลยเพียงแค่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆค่ะ เพียงแค่คุณแยกขยะเพียงแค่คุณไม่ทิ้งกระดาษทิชชู่ลงถังขยะเพียงแค่คุณไม่ทิ้งกระดาษทิชชู่ลงชักโครก แค่นี้ค่ะแค่เราทำสิ่งเล็กๆในปัจจุบันหรือในชีวิตประจำวันของเราเราสามารถเป็นก้อนหินก้อนเล็กๆที่จะสร้าง ภูเขาให้ใหญ่ขึ้นได้อย่างยั่งยืนค่ะ ดิฉันธัญพัฒน์จินจันทรวงศ์ค่ะ
โอ้โห มาแบบยิ่งใหญ่อ่ะขอเชิญคุณไบรอันค่ะ
เห็นว่าเรียน ภาควิชาศิลปะการแสดงมาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อสักครู่จะได้ใช้ทักษะการแสดงในส่วนไหนบ้างครับ
สิ่งที่ใช้ทักษะการแสดงเลยคือความต้องการค่ะเพราะว่าที่นุ้ยเรียนมาศิลปะการแสดงสอนให้เรารู้จักความเป็นมนุษย์ มนุษย์ต้องการอะไรเราสื่อสารไปแบบนั้นค่ะแต่ในทุกวันนี้เนี่ยบางคนไม่ได้สื่อสารถึงว่าเราต้องการอะไร อย่างที่ในภาษาเด็กละครจะทราบค่ะคือเล่นด้วยอารมณ์แต่ว่าไม่มี objective ดังนั้นสิ่งที่นุ้ยต้องการสื่อสารไปเมื่อสักครู่นี้นุ้ยเล่นจาก objective ค่ะ objective ที่ต้องการจะบอกว่าการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวและเราสามารถทุกคนทำได้ในชีวิตประจำวันเลยด้วยซ้ำขอบคุณค่ะ
ถ้ามีใครมองสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องตลกหรือเรื่องไกลตัว แล้วก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะคะ แล้วก็
ค่ะ
ในขณะที่เรากำลังทำหน้าที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอยู่กลับมีคนว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ แล้วมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
มันโลกมันใหญ่เกินกว่าที่เราจะเข้าไปแตะต้อง น้องนุ้ยคิดว่าน้องนุ้ยจะแก้ไขเรื่องแบบนี้ยังไงคะ
คือแน่นอนนะคะเราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดใครได้แต่ว่าเราอยากให้เขาเนี่ยลองเสพสื่อที่มันกว้างขวางมากตอนนี้เราทุกคนมีสื่อในมือถูกต้องไหมคะเราสามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยระเบิดอันนี้มันเกิดตรงนี้ตรงนี้มันใกล้ตัวเราหรือแม้กระทั่งเราสามารถรู้ได้เลยว่าเราอยู่ไกลจากระเบิดมากขนาดไหนดังนั้นเทคโนโลยีค่ะมันสามารถช่วยให้เราเข้าถึงความรู้เหล่านี้ได้ดังนั้นค่ะเขาจะสามารถรับรู้และตระหนักได้เองว่า ได้เองค่ะว่าเขาไม่ได้อยู่ไกลเกินกว่าสิ่งแวดล้อมหรือมันไม่ใช่เรื่องตลกเลยมันอยู่ในชีวิตประจำวันมันอยู่ในจิตวิญญาณของพวกเราตั้งแต่พวกเราเกิดค่ะ
มีท่านใดอีกไหมคะอยากจะสอบถามค่ะเชิญค่ะ
หากนุ้ยนะเป็นผู้บริหารด้านสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย คุณนุ้ยจะเสนอมาตรการอะไรเพื่อลดมลพิษในอากาศคะเพราะว่าตอนนี้คือมลพิษทางอากาศสูงมากๆนะคะ
ค่ะ อย่างแรกที่ เราเห็นเลยคือมลพิษทางอากาศมันเยอะใช่ไหมคะ แล้วส่วนใหญ่ที่เราเห็นได้ด้วยตาเนี่ยมันคือควันรถ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนในประเทศไทยออกรถได้ง่าย ดังนั้นเราจึงมีรถส่วนบุคคลจำนวนมาก ถ้านุ้ยได้เป็นผู้นำหรือผู้บริหาร นุ้ยจะสนับสนุนให้การขนส่งสาธารณะมันมีคุณภาพ ราคาสามารถเข้าถึงทุกคนได้ ทุกคนในที่นี้โดยเฉพาะนะคะ คนที่ทำอาชีพในแรงงานขั้นต่ำเขาสามารถเข้าถึงได้เช่นกัน มันจะทำให้เราประชาชนน่ะอยากจะนั่งรถเมล์เราประชาชนอยากจะนั่ง BTS ที่ราคามันจับต้องได้แล้วที่เราไม่อดข้าวไม่ต้องกินอาหารสำเร็จรูปจะต้องประหยัดนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราพัฒนาการขนส่งมวลชนได้ มันจะทำให้เราเนี่ยใช้รถบุคคลน้อยลง และนำไปสู่การมีควันรถในท้องถนนน้อยลงค่ะ
โอเคค่ะ และนี่ก็คือทัศนคติของเธอนะคะกับจากคำถามจากคณะกรรมการ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาเจอกับคำถามพิเศษกันบ้าง
ค่ะ
พร้อมนะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับคำถามพิเศษค่ะ
สวัสดีค่ะว่าที่ Miss Earth Thailand เชอเอมค่ะ ตอนนี้สังคมของเรากำลังถกเถียงเรื่องการบังคับใช้กฎหมายสิ่งแวดล้อมทับสิทธิชุมชนแล้วก็สิทธิมนุษยชน คุณคิดว่ามรดกโลกทางธรรมชาติของไทย ควรคำนึงถึงความภูมิใจของคนทั่วไป หรือว่าความสบายใจของคนในพื้นที่ ขอบคุณค่ะ
นุ้ยขอตอบ2ประเด็นที่สามารถเชื่อมโยงกันได้นะคะ ข้อแรกคือเขาตั้งรกรากที่นั่นแล้ว ที่นั่นคือบ้าน ที่นั่นคือชุมชน ที่นั่นคือครอบครัวค่ะ และเชื่อมโยงไปสู่ข้อที่2นั่นก็คือ ถ้านั่นคือความภูมิใจของคนทั่วไปจริงๆใหญ่จึงเราไม่เห็นเขาเป็นเวลานานขนาดนี้คะดังนั้นนุ้ยเชื่อว่าเราสามารถให้พวกเขาอยู่ได้ พร้อมๆกับการอนุรักษ์ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือคำตอบของน้องนุ้ยนะคะ มีคุณปะเปียะเชิญค่ะ
ถ้าน้องนุ้ยได้รับเลือกเป็น Miss Earth Thailand น้องนุ้ยมีกลยุทธ์อะไรที่จะช่วย แม่น้องแล้วก็ทีม Miss Earth Thailand ในการคว้ามงกุฎมงแรกมาให้กับประเทศไทยไหมคะ
คืออย่างแรกที่นุ้ยจะทำเลยคือนุ้ยพยายามจะคิดคอนเทนต์อะไรที่มันง่ายๆค่ะ ที่มันเข้าถึงได้กับคนทุกเพศทุกวัย เพราะว่าไม่ใช่แค่เป็น Miss Earth แล้วจะต้องไปคอยรักษาสิ่งแวดล้อมแต่เพียงผู้เดียว แต่นั่นคือ นั่นคืออุดมการณ์ของเวที Miss Earth ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือ Miss Earth เวทีใหญ่ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นนุ้ยอยากจะทำแคมเปญที่เป็นคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆที่เข้าสู่สังคมได้ง่ายนำไปสู่เป็นการเป็นไวรัลที่เฮ้ยทำไมเป็นภาษาไทยแต่เข้าใจไปทั่วโลกเลย นุ้ยอยากทำแบบนั้นค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะน้องนุ้ยคะ คิดเห็นยังไงอะคะกับ นางงามที่ต้องใช้คำว่ากระบอกเสียงเพราะวันนี้ใช้กระบอกเสียงกันหลายคนมาก คือก่อนมาประกวดทุกคนแน่นอนแหละต้องมีอุดมการณ์เพื่อมาเล่าให้ท่านคณะกรรมการฟังเหมือนวันนี้
ค่ะ
ว่าเราจะทำโครงการนี้ดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างนี้แล้วพอประกวดได้เราไม่ทำอ่ะเขามงลงแล้วอ่ะ เอาจริงมีหลายเวทีนะ
ค่ะ
คือได้แล้วเราไม่ทำอ่ะคือเป็นใช้กระบอกเสียงแค่ฉาบฉวยคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ค่ะ
คือนุ้ยต้องบอกว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่มีอุดมการณ์ที่ชัดเจนนั่นก็คือด้านของสิ่งแวดล้อมถูกต้องไหมคะดังนั้น มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่านุ้ยได้มงไป นุ้ยก็ยังตัดขาดจากสิ่งแวดล้อมไม่ได้อยู่ดีสิ่งที่นุ้ยทำคือนุ้ยก็จะอนุรักษ์ต่อไปเรื่อยๆทำคอนเทนต์อะไรที่มันง่ายเข้าถึงคนไปได้เรื่อยๆเพราะว่านี่คือชีวิตเรานี่คือชีวิตประจำวันเรา สิ่งแวดล้อมเรากับมนุษย์มันตัดขาดกันไม่ได้อะค่ะดังนั้นนุ้ยสามารถคือนุ้ยรู้สึกว่าการทำสิ่งเล็กๆอะค่ะ ทุกๆวันมันสามารถกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ดังนั้นไม่ว่าจะมงหรือไม่มงนุ้ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากค่ะเพราะการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะอย่างที่บอกขอบคุณค่ะ
เลิก
ค่ะเชิญค่ะ
ด้วยความที่ตอนนี้เราประกวดนางงามกันอยู่นะครับ อยากให้อธิบายความเป็นนางงามในตัวน้องนุ้ยหน่อยครับ ว่าวันนี้มีความเป็นนางงามตรงส่วนไหนบ้างครับ
คือในความเป็นนางงามของนุ้ยเลยใช่ไหมคะหนึ่งค่ะ นุ้ยรู้สึกว่าตัวเองจริงใจที่จะบอกว่าเราไม่อินเราไม่รู้สึกหรือว่า เราไม่โอเค สองค่ะนุ้ยไม่ชอบทำเรื่องใหญ่แต่นุ้ยชอบทำเรื่องเล็กๆแต่ว่าเราทุกคนช่วยกัน นุ้ยชอบการทำงานเป็นทีมนุ้ยชอบการทำงานเป็นกลุ่มเพราะว่านั่นคือพลังค่ะ แล้วข้อที่สามค่ะ คือนุ้ยเป็นคน active มากเป็นคนที่ค่อนข้างคึกบ้าดีดนั่นคือจุดเด่นที่ในตัวที่นุ้ยรู้สึกว่านุ้ยมีแล้วมันแตกต่างแล้วมันคือพลังนุ้ยชอบบิวอัพคนอื่นนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเชิญค่ะ
คุณนุ้ยคะมีสิ่งไหนนะคะในเรื่องของความเป็นนางงามที่เราคิดว่าเราขาดหรืออยากจะพัฒนาเพิ่มเติมมีไหมคะ
สิ่งที่ นุ้ยไม่ทราบนะคะว่านุ้ยขาดอะไร แต่ว่านุ้ยยังรู้ว่าเรายังต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ เพราะว่าความรู้มันเหมือนมหาสมุทรนะคะมันมีไม่จำกัดเลย เรายังไม่รู้ ในสิ่งที่เราไม่รู้อีกเยอะมาก เราบางทีเราไม่รู้เลยว่าเราไม่รู้อะไรบ้าง จนมาวันหนึ่งเราอ้าวได้รู้ เราถึงรู้ว่าที่ผ่านมาเราไม่รู้มาตลอด ดังนั้นนะคะการที่นุ้ยจะพัฒนาหนึ่งค่ะนุ้ยอยากพัฒนาเรื่องของภาษา ให้มีความเป็น worldwide มากขึ้น อยากจะเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นนะคะ ข้อ 2 เลยคือนุ้ยอยากจะพัฒนาด้านของบุคลิกภาพ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็มีความเป็นตัวเองนะคะ เราก็บางทีเราไม่รู้ว่าเฮ้ยการที่เราจะใส่มงกุฎแล้วปุ๊บเนี่ย ทุกคนจะมองเรา เราจะมีไฟส่องมาตลอดเวลา ดังนั้นเรื่องของบุคลิกภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ เพราะว่าเรา represent ประเทศไทย ดังนั้นนี่คือสองเรื่องหลักๆ ที่หนูอยากจะพัฒนาค่ะ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะคือ ในใบประวัติคุณนุ้ยกรอกมาว่าเป็นอาชีพคือครูสอนบุคลิกภาพค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากทราบในเรื่องของการสอนบุคลิกภาพของคุณนุ้ยค่ะว่าเป็นเรื่องด้านใดค่ะ
คือนุ้ยสอนในเรื่องของการสร้างความมั่นใจค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยจะอยู่ดีก็บอกว่าตัวเองไม่มั่นใจนุ้ยเคยเจอลูกศิษย์คนหนึ่งที่บอกสวยมาก แต่ไม่มั่นใจเลย ดังนั้น การสอนของนุ้ยมันคือการให้อะค่ะ ให้เขาส่องกระจกแล้วเห็นว่าเฮ้ยครูหนูสวยจังเลยหนูชอบตัวเองจังเลย ดังนั้นการสอนของนุ้ยมันคือการให้ค่ะ ค่ะ
โอเค นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณนุ้ยนะคะ น้องนุ้ย นะคะ และสาวงาม ท่านสุดท้ายของเราแล้วนะคะ